Blox Fruit ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใน อี พี นี้จะเป็นยังไง ไปดูกันเลย ก่อนอื่นใครที่ยังไม่กดติดตามช่องผมนะครับ ก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับ ตอนนี้มีคนกดติดตามอยู่แค่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เองครับ จากคนดูทั้งหมดนะครับทุกคน ใจร้ายมากเลย โอเค ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ ใครที่ไม่อยากพลาดคลิปต่อไปก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ใครที่กดแล้วก็ขอบคุณมากเลยครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมรับฟังคลิปได้เลยครับ ไปเลย
คลิปมาก็เหมือนเดิมเทพเจ้าแห่งความเกลือของพี่ก็เข้าสิงพี่ก็ไม่รอช้าที่จะทำการส่งผลไปดูเหมือนว่าพี่ก็จะเกลือเหมือนเช่นเคยนะครับแล้วพี่ก็จะเอาผลนี้แหละไปเก็บใส่กล่องไว้นะครับ พอพี่จะมาเก็บใส่กล่องนะครับพี่ก็มีผลบากี้อยู่แล้วพี่ก็คิดไว้ในหัวว่าพี่จะทำการลงดันนะครับและพี่ก็ไม่รอช้าที่จะแปลงร่างเป็นพระใหญ่เพื่อจะไปลงดันนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าพี่ก็จะโดนล่าค่าหัวนะครับทุกคนพี่ก็เลยรีบบินหนีไปนะครับ เฮ้ยรอดไปได้ไงโอเคครับตอนนี้พี่ก็มาถึงที่ลงดันแล้วนะครับพี่ก็ไม่รอช้าที่จะแลกชิปนะครับเพื่อจะทำการลงดันคนเดียวและดันที่พี่เรียกก็คือดันไฟไงทุกคนเพราะมันกากนะครับผมโอเคครับและพี่ก็ไม่รอช้าที่จะแปลงร่างสู้กับมอนในนี้นะครับผม หลังจากที่พี่สู้กับมันไปสักพักก็รู้ตัวได้ว่าพี่เนี่ยใกล้จะชนะเกาะแรกแล้วนะครับทุกคนนี่พี่ก็เอาหมัดสายฟ้าเซิร์งหน้ามันไปนะครับเป็นไงเกาะแรกผ่านไปโอเคครับพี่ก็ว้ามาตรงนี้เลยนะเออมันเกาะบอสนะครับ และเกาะก่อนที่จะถึงเกาะบอสนะครับพี่ก็เกือบตายในทุกคนโอ้โหดูดีแม่งเหลือสองนาทีมาตีบอส บ้าเปล่าโอเคครับเดี๋ยวพี่ก็จะทำการเซิงบอสไปเรื่อยๆนะครับทุกคนตอนนี้พี่ก็ได้ทำการเซิงบอสไปที่เรียบร้อยนะครับบอสก็ดูเหมือนว่าจะรับ damage พี่ไม่ไหวนะแล้วก็ตายไปในที่สุดนะครับผมและดูเหมือนว่าตอนนี้เวลามันเหลือแค่สี่สิบนาทีนะครับสี่สิบเจ็ดนาทีแล้วพี่ก็ไม่รอช้าที่จะรีบฆ่ามันให้หมดนะครับเพื่อที่พี่จะได้ เงินม่วงมานะครับทุกคนเพราะว่าพี่นะจะมาลงดันเพื่อหวังเงินม่วงใช่ปะล่ะแต่ว่าพี่ไม่คนเดียวอ่ะดูเหมือนว่ามันจะไม่ค่อยไหวนะครับเออก็เลยจะจบดันช้าหน่อยนะครับเพราะว่าพี่ไกลในที่สุดพี่ก็เจอตัวสุดท้ายแล้วมันมาแอบอยู่หลังหินตรงนี้นี่เองนี่และพี่ก็ข้ามไปในที่สุดและพี่ก็ได้ fragment มาห้าร้อย fragment นะครับผมโอ้ยไม่โคตรนานหลังจากที่พี่ลงดันนั้นพี่ก็รู้เลยว่าพี่นะยังไก่พี่ก็เลยแล้ว quest ไปฟาร์มเลยนะครับผมทุกคนโอเคครับเดี๋ยวตอนนี้พี่ขอฟาร์มก่อนละกันเป็นร่างไม่ไททันในหัวเลยในขณะที่พี่ฟาร์มนั้นท้องฟ้ามันก็เป็นสีดำพี่ก็รู้เลยว่ามีคนเสกบอสหนวดดำนะครับพี่ก็ไม่รอช้าที่จะมาเซิงบอสหนวดดำนะครับทุกคนแต่ดูเหมือนว่าตอนนี้ทุกคนก็จะชุลมุนมากเลยนะครับแล้วก็จะทำ damage มั่วๆไปเลยนะพี่ก็ใกล้จะตายในทุกคนโอ้โหเกือบตายและในที่สุดพี่ก็ตุยเป็นที่เรียบร้อย หลังจากที่พี่ตายพี่ก็ไม่รอช้าที่จะทำการบินมาที่เกาะหนวดดำนะครับแต่ดูเหมือนว่าตอนนี้พี่จะหลงทางนะครับทุกคนเออแต่ดูเหมือนว่าตอนมุมซ้ายนะครับมันมีเกาะปราสาทอยู่ใช่ไหมล่ะพี่ก็รู้เลยนะครับว่าเกาะบอสหนวดดำมันก็อยู่ใกล้ๆตรงนี้นี่เองพี่ก็ไม่รอช้าที่จะทำการไปนะครับ และตอนนี้พี่ก็มาถึงแล้วนะครับทุกคน แต่ดูเหมือนว่าพี่น่ะจะมาช้าไปนะครับ แล้วก็ทำ damage ใส่บอสดำได้น้อยเกินไปนะครับ เลยจะไม่ได้ของนะครับทุกคน โอ้โห เสียเวลามาก ไปละกลับไปฟาร์มต่อละกัน ตอนนี้พี่ก็ได้ทำการฟาร์มไปเรื่อยๆ ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับทุกคน เออ แม่ง พี่นี่เป็นเทพเจ้าแห่งการฟาร์มจริงๆเลย ตอนนี้ก็เป็นตัวสุดท้ายของ quest พี่นะครับ พี่ก็จะเลเวล หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า แล้วใช่ไหมล่ะ พี่ก็จะได้ไปฟาร์มตัวอื่นนะครับ น้องๆ เอฟ ซี ทุกคนก็มาช่วยพี่ฟาร์ม ขอบคุณมากครับน้อง พี่ก็ได้มาลงดันกับน้องๆ เอฟ ซี ทุกคน ตอนนี้พี่ก็ทำการลงดันมาถึงเกาะสุดท้ายแล้วนะครับ และก็ไม่รอช้านะครับที่จะทำการเซิงบอสไปเลย แต่ดูเหมือนว่าบอสตอนนี้แม่งใช้ skill โคตรเท่เลยนะครับ แต่ก็รับ damage ของพี่กับพระอีกตัวหนึ่งไม่ไหวนะครับทุกคน ตอนนี้บอสก็ตุยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พี่ก็ได้เงินมา หนึ่งพัน fragment เลย ตอนนี้พี่ก็ได้มาลงดันอีกรอบนะครับ แต่ตอนนี้เป็นดันมืดนะครับทุกคน และพี่ก็ไม่รอช้าที่จะทำการเซิงบอสเลยนะครับ เพื่อจะให้บอสตายนะครับ และตอนนี้บอสก็ตุยไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะไปทำการล่าลูกกระจอกมันให้ตายให้หมดนะครับ นี่พี่ก็ทำการล่าลูกกระจอกมันตายนะครับ และพี่ก็ได้เงินมา หนึ่งพัน fragment ของโคตรดี คนก็ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมภาพมันเป็นอย่างนี้ เพราะว่าตอนพี่อัดนะพี่ไม่ได้ดูนะครับ แล้วโอเคครับ ตอนนี้พี่ก็ฟาร์มจนเวล หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ พี่ก็ทำการไปซื้อหมัดมังกรนะครับผม เมื่อมาถึงพี่ก็ไม่รอช้าที่จะทำการเรียนวิชาหมัดมังกรนะครับผม พี่ก็เลยทำการซื้อไปด้วยเงิน หนึ่งพันห้าร้อย fragment นะครับ นี่ได้มาละหมัดมังกร กลับไปฟาร์มนะครับผม และดูดีทุกคน mastery มันขึ้นมาเต็มหน้าจอเลยนะครับ โคตรฟิน ขณะที่พี่ยืนอยู่นั้น ก็มีคนมาคุยกันนะครับ เขาบอกให้เอาค่าหัวคืนมาใช่ไหม ไม่งั้นเราประจาน เฮ้ย พี่ก็งงว่าเขาไปทำเรื่องอะไรมา แต่ก็ช่างเถอะ พี่กลับไปฟาร์มดีกว่า และตอนที่พี่กลับมาฟาร์มนั้น ไอ้เจ้าสโมเกอร์มันก็ได้ทำการเกิดมานะครับทุกคน พี่ก็ไม่รอช้าที่จะทำการเล่า quest แล้วก็ไปฆ่ามันเลยนะครับทุกคน ไปเลยเดี๋ยวเราไปฆ่ามันกัน ตอนนี้พี่ก็ได้ทำการปะทะกับบอสสโมเกอร์นะครับ พี่ก็ใช้หมัดมังกรนะครับเซิร์กหน้ามันไปเรื่อยๆนะครับ และพี่ก็ได้ของมาจากมันนะครับ เป็นดาบอะไรก็ไม่รู้นะ เออ พี่ได้มาด้วย แม่งตีตัวแรกแม่งได้เลย ดวงโคตรดี และพี่ก็ได้กลับมาฟาร์มเป็นที่เรียบร้อยนะครับ และพี่ก็ใช้กระบองของเจ้าสโมเกอร์นะครับ ที่จะฟาร์ม mastery ไปนะครับ พี่ก็ไม่รอช้าที่จะเอากระบองของมันอะฟาดหน้ามอนไปนะครับ เพื่อที่จะได้ฟาร์ม mastery นะครับทุกคน นี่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 ดูดิทุกคน โอ้โห mastery แม่งเด้งเต็มเลยแม่งโคตรฟิน ตอนที่พี่ฟาร์มอยู่นั้นก็มีน้อง เอฟ ซี มาช่วยพี่ฟาร์มนะครับผมทุกคน นี่เป็นไง แม่งช่วยพี่ฟาร์มแม่งโคตรง่ายเลยนะครับทุกคน โอ้โห และดูเหมือนว่าตอนนี้จะมี เอฟ ซี สองคนนะครับ แต่เขาก็ไม่รอช้าที่จะทำการฆ่ากันนะครับ แล้วพี่ก็ไม่รู้จะห้ามยังไง โอ้ปวดหัวไปหมดละ นี้พี่ก็ทำการย้ายจุดมาฟาร์มตรงฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็คือเกาะลาวานั่นเองทุกคน และพี่ก็ได้เลเวลมานะครับ เป็นเลเวล หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ พี่ก็มาที่คาเฟ่นะครับ ที่พี่จะทำการเปลี่ยนดาบเป็นดาบซาเบอร์คู่ใจของพี่นะครับผม และพี่ก็ทำการหาดาบซาเบอร์ไปนะครับ แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้เราจะหาไม่เจอ โอเคครับ เจอแล้วก็แวะมาดูนะครับ ว่าตอนนี้มีผลอะไรมาขายบ้าง และดูเหมือนว่าตอนนี้จะมีผล เวนอมมาขายนะครับทุกคนดูดิโอ้โหแต่ว่าพี่ไม่ซื้อนะครับเพราะว่าพี่จะใช้ผลพระในการฟาร์มก่อนนะครับหลังจากนั้นพี่ก็ลืมไปว่าพี่จะมาซื้อคูณสองใช่ปะโอเคครับตอนนี้พี่ก็ซื้อคูณสองไปเลยแล้วกันกลับไปฟาร์มเหมือนเดิมพี่กลับมาฟาร์มนะครับจู่ๆก็มีพระร่างใหญ่นะครับมาเปิดพี่นะครับพี่ก็ ยอมไม่ได้ใช่ไหมล่ะทุกคนเออก็ทำการสวนไปนะครับนี่เป็นไง step การต่อสู้ของพี่มันได้ไหมครับทุกคนพระร่างเล็กกับพระร่างใหญ่มาดูกันนะครับว่าใครจะตายก่อนกัน นี่เป็นไงแต่ดูเหมือนว่าเซิงการเซิงของพี่นะครับมันโหดเกินไปนะครับก็ทำการฆ่าเขาไปในที่สุดนะครับพอดีว่าพี่เซิงโหดเกินหลังจากนั้นในไม่ช้าเขาก็เลยทำการ มาฆ่าพี่แล้วนะครับทุกคนเขาไม่รอช้าที่จะแปลงร่างเป็นพระร่างใหญ่นะครับเพื่อที่จะมาแดกหัวพี่นะครับทุกคนแต่พี่ก็ไม่อยากให้เขาแดกหัวง่ายๆไงแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าเน็ตพี่จะ ping นะครับทุกคนโอ้โหเอ้ยแม่งโดนแม่งทีเผลอนะครับทุกคนโอ้โหจะตะวีนะครับพี่ขอหนีก่อนละกันนี้ก็ดูเหมือนว่าพี่จะหนีไม่รอดนะครับพี่ก็โดนเซิงตายไปในที่สุดโอ้ไอไก่ จากที่พี่โดนเซิงนะครับทุกคนทุกคนก็น่าจะรู้ใช่ไหมว่าพี่น่ะไม่ยอมพี่ก็ไม่รอช้านะครับที่จะทำการแก้แค้นนะครับพี่ก็เปิดไปเลยนะครับด้วย skill ของหมัดมังกรแล้วก็ หมัด skill Z ของหมัดมังกรนะครับแล้วเขาก็แปลงร่างเป็นไททันหกสิบเมตรนะครับมาต่อสู้กับพี่แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้พี่น่ะจะโหดนะครับเพราะว่าเน็ตพี่ไม่ ping ไงเออแล้วพี่ก็มี combo ดาบซาเบอร์นะครับกับหมัดมังกรนี่เป็นไงแม่งโดนทุก step นะครับน้องๆแล้วพี่ก็ไม่รอช้านะครับทำการปิดบัญชีไปไอ้ไก่พี่ก็ได้กลับมาฟาร์มแบบสบายใจนะครับเพราะว่าพี่ฆ่าคู่อริของพี่ไปแล้วนะครับผมทุกคนเออและตอนนี้พี่ก็ลากมอนเข้ามาใกล้ๆกันนะครับเพื่อที่จะได้ฟาร์มเร็วๆขึ้นนะครับ นี่เป็นไงเป็นไงนี่แม่งโคตรชิลเดี๋ยวพี่ฟาร์มอยู่นั้นไอ้เจ้าสโมเกอร์มันก็เกิดนะครับพี่ก็ไม่รอช้าที่จะทำการเซิงมันไปนะครับผมโอ้โหตอนนี้พี่ก็ใช้หมัดมังกรเซิงมันนะครับทุกคนเอ้ยแม่งโคตรแรงเลยนะครับแม่งตีทีละ หนึ่งพัน เลยนะครับแล้วก็เจ้าสโมเกอร์นะมันจะรับ damage พี่ไม่ไหวนะครับทุกคนเออก็ตุยไปในที่สุดนะครับโอ้โหไอ้ย่าโคตรไก่และพี่ก็ได้ทำการกลับมาฟาร์มแบบชิวๆนะครับทุกคนและในขณะที่พี่ฟาร์มอยู่นั้นพี่เห็นเหมือนเงาเจ้าทะเลเกิดนะครับในความหิวเจ้าทะเลของพี่นะครับพี่ก็ไม่รอช้าที่จะทำการกระโดดไปฆ่ามันนะครับพอพี่มาถึงนะครับก็ดูเหมือนว่ามีคนจะตีบอสเนี่ยนะครับพี่ก็ไม่รอช้าทำการเซิงบอสไปในทันทีนะครับนี่นี่เป็นไงเป็นไงนี่แม่งหนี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 ทำไมอะน้องเอ้ยไม่โคตรไก่เลยเดี๋ยวพี่ก็ตีบอสไปเลยนะครับผมมาดูกันนะครับว่าพี่จะได้ของ drop จากบอสไหมครับก็บอสนี้เป็นตัวที่สองนะครับที่พี่ตีมานะครับที่พี่เล่นมานะเออเป็นตัวที่สองนี่เป็นไงแม่งได้ของ drop มาเลยนะครับแล้วพี่ก็ไม่รอช้านะครับไปทำการฆ่าเจ้าทะเลนะครับแล้วมันก็มุดหนีลงน้ำไปนะครับโอ้แม่งไส้เดือนทะเลจริงๆโคตรไก่ โอ้ทุกคนดูดิแม่งหน้าเหมือนไส้เดือนเลยอ่ะ โอ้ยและตอนนี้เพื่อนกับพี่นะครับได้ทำการปิดฉากเจ้าทะเลไปในที่สุดนะครับแม่งตุยไปแล้วเหรอวะและตอนนี้ก็มีเจ้าทะเลเกิดมานะครับพี่ก็ไม่รอช้านะครับทำการมาฆ่ามันแต่ดูเหมือนว่าเจ้าทะเลตัวนี้จะเป็นเจ้าทะเลปลอมนะครับผมแต่ไหนๆแล้วก็มาแล้วนะครับทุกคนแล้วก็ทำการฆ่ามันไปเลยนะครับผมโอ้โคตรไก่เจ้าทะเลเสกแม่งก็ไก่เหมือนกันนะเนี่ย เหมือนหน้าเหมือนไส้เดือนทะเลทีนึงนะครับผมและหลังจากที่พี่ฆ่าเจ้าทะเลนะครับพี่ก็ทำการกลับมาฟาร์มนะครับผมโอเคครับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่ด้วยนะครับก็ขอโทษเรื่องภาพด้วยกันนะครับเพราะว่าตอนพี่อัดอ่ะพี่ไม่ได้ดูเลยนะครับก็ขอโทษด้วยนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์นะครับผมถ้าใครไม่อยากพลาด อี พี ต่อไปก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับโอเคครับบ๊ายบายครับสำหรับ อี พี นี้ก็ขอลาไปก่อนครับฝันดีครับผมไปละ